โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แดกข้าวเลยเนี่ย
โอ้ระเบิด
เฮ้ยข้างหลังไอ้สัตว์ยุดไอ้คุย ไอ้ส้นตีน
ที่เรามาเล่นไล่คนเซิร์ฟมันใช่ไหมเนี่ย
แล้วหลังแล้ว
ว่าน่าจะใช่หรอ
เฮดคอร์ดเฮดคอร์ดเฮดคอร์ด
ตายมึงโดนเล็บแน่นะ
กลัวที่ไหนโดนเล็บ ไม่กลัวเรากูชินแล้ว
แล้ววะ
โอ้ ยิงลากมาเลยอ่ะ
สายไทยไงเหมือนเฮียแม็กมาก่อนมันจำไม่ได้
อะไรกับกูวะ
แม่กำแพงพังแล้วก่อนมันไถมาก่อน
คนจริงๆยังผู้ชายคนนี้อ่ะ
โอ้สัตว์ดองไอ้เหี้ย
โอ้ยไม่เอาจีเลือดหาย
โอ้ลูกซองอีกก็เหมือ
ดาบเบียงตบปั้มมันแล้วเลย
เอ้าไอ้สัตว์หัวแตก
reload reload
เฮ้ย12-0นะน้องตามพี่ทันเปล่า
เดี๋ยวมึงก็ช็อตแบบครั้งที่แล้วอีกอะแบบที่ว่าค้างอยู่10
เฮ้ย
โอ้ยหลังเข้าหลังเข้า
กว่าตัว
ไม่มีแล้วช็อตอ่ะตอนนี้
เฮ้ยอะไรวะ
ข้างหลังไง
เฮ้ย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 
โอ้ย ไปเกิดกูอะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวตอนนั้นจะวิ่งไป
อีกตัวหนึ่งอะหลังหินอะ
เลย
ไปยูแคปไปสัตว์ยูแคป
เลือดไม่มีอ่ะ
โอ้โหคือ
โอ้ไอ้เหี้ยลูกซองไอ้สัสเฮ้ย
โอ้ยไม่ตาย
โอ้เลบารอน
ไอ้สัตว์
แม่ยิงก่อนเลยสัตว์
ไปยิงก่อนกูก็ตายแต่ลูกซอง
ไม่ได้ลูกซองคนอื่น
แข็งครับแข็ง
นั่นแหละ
เออ โอ้เกิดตายไอ้สัตว์
อ้าวเกิดตายด้วยสัตว์
เกิดมาแล้วตายเลยสัตว์
เกิดแก่เจ็บตายไงเป็นเรื่องธรรมดา
โดย
อ้าว
เฮ้ย save หน่อยดิ
เอ้าหลัง
save เลย save save ตัด save
เอ้ากระสุนหมด เก๋าจริงจริง โอ้โห
โอ้
แต่ใครดาเมจกูไม่ยอมเกิดเลยแต่
แม่ทีมกูไอ้สัตว์
ยับ ยับไปวะ
เอ้าเคียวโดนย้ายเหรอ
อ้าวไอ้สัตว์ เหี้ยเอ
เออกู้เห็นชื่อมึงเลยอะยังแม่โดนยิงตายปุ๊บกลายเป็นฝั่งกู
ย โอ้โหยัดแม่ VIP ไอ้สัตว์สวิตช์กลับโอ้โหแม่งดุ โอ้โห
โอ้โห
VIP
เกรียนไงเกรียนไง
มามึงทิ้งเพื่อนไว้คนเดียวไว้ไม่มีน้ำใจอยู่เพื่อนเลยสัส
เป็นไรหรอก
สวิตช์กลับด้วย
นิดหน่อยหน่อยมันจิ๊บจิ๊บแค่นี้
ไม่ยับไอ้สัตว์ใช่ไหมไอ้เหี้ยนี่
อ้าวพี่เลดบารอนโดนย้ายอะครับ
ไอ้สัตว์
เรียบร้อยเรียบร้อย
ยังกูยังไหวตัวทันเลยแต่
โอ้ยสัตว์
เกิดแก่เจ็บตายเพื่อน มึงโดนเหมือนกูไปเมื่อกี้ไอ้สัตว์คุยเกิดมาไม่ทำนี้อะไรเลยตายแล้ว
อ้าวไอโออยู่ไหนวะ ไอ้นี่มันแย่งตะขอเข้ามาไอ้สัตว์
อ่อนแอก็แพ้ไป แต่ไม่มีที่ยืนให้เขาแล้วก็อ่อนแอ
โอ้ยลูกซอง
ไม่มีกระสุนแล้วไม่มีเลย
สัตว์ใครไม่หายวาววะเมื่อกี้
ต้องไปดูดิ
เสียงไมค์ใครวะ
ตกลงเราจะไม่ไปข้างหลังใช่ไหม
ไปปล่อยมันยึดไปเดี๋ยวไม่สูสี
โอ้ my god คือกันช็อต พระเจ้าปืนยิงอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยหลังเข้า
โอ้ย
Бросаю гранату!
ข้างหลังนี่ข้างหลังข้างหลัง
โอ้
โบโลโตโลลิ
เย็ดแม่เฮียโอไอสัตว์ คุย ไปอะไรวะอีกซอง
สุราชมืด
โอ้ ซองที่อะไรของมันวะเนี่ย เย็ดแม่ยังกับคนเหล็กไอ้สัตว์ หักปืนข้างล่าง
โอ้
โอ้ช็อตกันอีกแล้วอะไรวะ
โนเวลบอยแบ็ก
Reload reload
เฮ้ย
เงียนเลย ตายหมด
โอ้แม่ลืมเปิดไฟเลี้ยวเฮียเข้ามา
โอ้โห
โดนอะไร
โดน M26 ดาร์ตไอ้สัตว์ลูกตะปูเข้าหน้าเลยสัตว์สองดอกเปียเปีย โอ้
ไป
โอ้ยสัตว์น้องโอกู Hey now, oh yeah. เรียบร้อย เข้าทางฟืน เอา
Reload reload
โอ้โหแม่สไนด์ไอ้สัตว์
ออกมาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา โอ้โห ได้ได้ได้เจอของโหด เอามา เฮ้ย
โอ้ยดัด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 
โอ้โหย
ไม่ตายวะ
หลัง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 เข้าหลังเข้า
โอ้โห
เรียบร้อย Reload reload
ไอ้กระหลังกูไอสัตว์ยุด
โอ้ยหลังเยอะพี่หลัง
ตายแน่มึงอะ สัตว์คนที่ไหน
รอบทำร้ายทุกคนเลย
โอ้โดนพก นัดเดียวยังไม่ตายเลยกูซาก
เอ้า โอ้ดิมมี่กู โอ้โหเยอะจริงๆ ตัดไม่ไหวแล้วต้องเอาแบบ100
คอมพิวเตอร์
นัดมาแล้วสัตว์
แต่กูยื้อเอไว้เนี่ยมันมาไม่ได้เหมือนกันนะเนี่ย
ก็ไม่เกิดตรงนี้กันนะพวกโง่
โอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยโอ้ยสัตว์ยัดแม่รัวใส่หลังกูเลย คุย
รัวสายรัวเว้ย
โอ้
ฟาดเป็นไงล่ะ อุ้ย
ทีมของกูขี้แพ้
หมดสินะ
เว้ย
แต่ว่าได้หมดสินะ
โอ้
โอ้โห75เหลือ 2
ฟังรัวเลย เต็มเลยสัส
โอ้ ใน
โอ้โหไม่ตาย โอ้โหล้มไปแล้ว อ๋อ
เลือดน้อย
โอ้
ไปต่อทุกกันช็อต
แม่กี่ตัวไว้สัตว์ โอ้ยมีพีมันโคตรเจ็บอะ
ป้อม
ถอยถอยถอยไอ้สัตว์
โอ้แกไม่เดินไอ้สัส ติดตูดเลยบาลอนไอ้สัส
ไม่มันนี้มันถอยมาไม่
มา balance ฝั่งนี้อีกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยยุดยิง แม่กูไม่อยู่ไอ้สัตว์เหี้ยแม่งขี้แพ้สัตว์เจยุทธ
เล่นมาจะจบแล้วมันไป balance
เออ
ทีมก็ออกกันไม่ได้นะไอสัตว์
โอ้ โอ้กลางโลกกลางโลกกลางโลกยังไงกลางโลกแตกไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
โลแต่ ที่มันเกิดข้างหลังอีกไอ้สัตว์สวย save ไว้ save ไว้เฮ้ย save ไว้โอ้
ที่อะไร
โอ้ย
อ่อนแอ
ร้อยพึ่งไม่ได้เลยอ่ะ <laughs> เฮ้ย
ไอ้เหี้ยโอ้ไอ้สัตว์จะตายแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย คนอึดกลับมาอึดเว้ยภาคสอง
มึงดูดิกูวิ่งอยู่คนเดียวไอ้เหี้ยแถวเนี้ยไอ้สัตว์ ตัวอื่นไปไหนหมดวะ
โอ้
เฮ้ยมันอยู่หลังตัวนึงอะ
อู้
User joined your channel.
อ๋อคนเยอะนะวันนี้
อึดกับอึดภาคสองโอ้ยไปเหยียบเคมอ
เอ้าไอ้สัตว์จะแม่มันมีตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
User left your channel.
วางตรงประตูเลย
โอ้ยแม่ดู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  โอ้แม่งดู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 
โอ้โหหมดไอ้สัตว์
โอ้โหเก็บไปกี่ตัววะ คนดุกลับมาดุอ่ะ
เฮ้ยเคโอ
ตอกเห็นเคมอปุ๊บไอสัตว์สมองกูเบรกไม่ทันแล้ว เจอ
แกเหยียบเคมอเหรอ